ฮัลโหล สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับ กับช่อง Kawayaz นะครับผม วันนี้ไม่ได้มาเปิดบล็อก หรือว่ามาทำการเล่น Master Duel นะครับสำหรับ ครั้งนี้คลิปนี้นะครับ ก็จะมาอัปเดต ร้านการ์ดในโอซาก้านะครับ ตรงเดนเดนทาวน์นะ เพราะว่าเนื่องจากผมไม่ได้ไปโอซาก้ามา นานมาก น่าจะประมาณ สิบ ปีแล้วนะก่อนโควิด แล้วก็ plan ว่าจะไปแล้วก็ไม่ได้ไปสักทีนะครับ ครั้งนี้มีโอกาสได้ไปกับกลุ่มเพื่อนๆนะ ก็เลย ไป ตระเวนร้านการ์ดสักหนึ่งวันนะครับผม ส่วนวันที่ไปเนี่ยอัปเดตวันที่ตุลานะ ผมบินประมาณสิ้นสิ้นเดือนของตุลานะครับผมก็จะมีในบล็อกใหม่ออกด้วยเป็น Supreme Darkness นะที่ลงคลิปไปก่อนหน้านี้นะ แล้วก็จะมีคลิป ที่เปิดร่วมๆกับเพื่อนนะครับ สามารถไปดูได้ในช่องคุณYuzeiนะ เดี๋ยวยังไงผม แปะลิงก์ช่องไว้ข้างล่างตรงใต้ description นะครับผม แล้วก็ สำหรับคลิปนี้นะครับ โอซาก้า สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ร้านการ์ดมีประมาณไหนบ้าง แต่ที่ถ่ายมาอาจจะไม่ครบนะ คือเนื่องด้วยปีที่แล้วเนี่ย สิบ ปีที่แล้วเนี่ย เขาจะค่อนข้างเคร่งครัดในการที่จะไม่ให้ถ่าย รูปหรือว่าถ่ายวิดีโอในร้านนะครับ แต่ว่าครั้งเนี้ยอาจจะถ่ายได้ เพราะว่าไม่เห็นพวกป้ายหรืออะไรอย่างนี้เลย แต่ก็แต่ก็ยังกลัวอยู่ดีเนาะ เพราะกลัวแบบถ่ายมาแล้วแล้วมีปัญหาแล้วแบบถ้ามีปัญหาต่างประเทศด้วยเนี่ย ยิ่งเรื่องใหญ่เลย แล้วถ้าแบบกรณีแบบโดนส่งกลับเนี่ยหนักเลยนะครับ ก็จะมีแบบถ่ายนอกร้าน แวบๆนะ แล้วก็ถ่ายในร้านบ้างบางจุดนะครับ ที่แบบ อาจจะถ่ายได้ แต่จริงๆแล้วหลักๆแล้วคือตอนที่ลองถ่ายเนี่ย บางอันเนี่ยไม่รู้ว่าพนักงานไม่เห็นหรือเปล่า แต่ว่าส่วนใหญ่จะถ่าย ได้นะครับผมสำหรับร้านที่ไม่ได้ถ่ายถ่ายไม่ได้เลยนะ ก็คือร้านจิราฟูนะ จิราฟูก็จะเป็นมันจะมีร้านช็อปใหญ่ๆอยู่ตรงใกล้ๆกับถนนนะ ทางไปที่เดนเดนทาวน์มันจะถึงก่อนเนาะ มันจะมีสาขาหนึ่งแล้วก็จะมีสาขาใหญ่เลยอยู่ที่เดนเดนทาวน์นะครับผม ที่เป็นสาขาเปิดใหม่ด้วยนะ เขาก็ค่อนข้างที่จะโฆษณากันอยู่ ยังไงก็อันนี้ก็จะเป็น footage คร่าวๆนะ ไม่อาจจะถ่ายแบบแวบๆ ไม่ได้เยอะมากนะครับ ยังไงไปดูกันเลย
สุ่มจุ่มละหมื่น
ดูหมื่นเลยเหรอ โอเค เสร็จจากการกินข้าวที่ตลาด คุมะมง
ผม
คุโรมง เราก็จะมาที่ที่เราลอยคอ เดนเดนทาวน์นะครับ นิปปอนบัญชี เอ สอง เอ ศูนย์ สองถ้าถ้านั่ง
เอศูนย์สอง
subway มา
อ่ะ
เนาะ เอ ศูนย์ สอง
ถ้านั่งถ้านั่งเมนเวมา
ถ้านั่ง เจ อาร์ มาไม่รู้แล้วเริ่มไม่รู้ไม่รู้ละแต่รู้ว่าอันนี้ใกล้บ้านเรามากๆนี่ครับมันก็จะเป็นแหล่งพวกของของเล่นแล้วก็การ์ดต่างๆเราอัปเดตว่า
ไม่รู้นะ ถ้านั่ง เจอาร์มาจะ
สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยร้านการ์ดเนี่ยมีตรงไหนบ้างนะ
ใช่
เริ่มนี้เลย
เดือนตุลาเดือนตุลา
เริ่มจากตรงนี้
นี่ครับเดนเดนทาวน์นะ
เดนทาจัง
ร้านแรกเราก็เข้าเลย แต่เขาว่าเขาไม่น่าจะให้ถ่ายแต่ไม่เป็นไร
อันนี้เขาบอกว่าขาย toy figure มือสอง
อ่าอันนี้เราเข้าไหม
ไม่ค่ะ
ยังยังแล้วกันยัง
ยังเนาะโอเค
มันเป็น figure
อันนี้จะเป็น figure นะครับ สาย figure เข้าได้นะจ๊ะ
แค่การ์ดไอ้นู่นเหรอ
เฮ้ยร้านนั้นเหมือนจะดังนะครับ เราต้องข้ามไป
ยิ่งใหญ่มาก
ยังไงนะ <laughs> เรา
โปสเตอร์ใหญ่
เราจะข้ามไปยังไงนะ อันนี้ก็ใช่เช่นกันนะครับ อันนี้เป็น อันนี้ก็จะเป็น figure เหมือนกัน
ฝั่งนี้ figure ฮะ
เนาะ อันนี้ figure กันรัวๆเรามีผู้ร่วมอุดมการณ์อยู่ด้านหน้านะ
เฮ้ย เซเว่นนี้ใหญ่น่าจะมีห้องน้ำเมมไว้ก่อน
ใช่โอ้ยอันนั้นคนเยอะ เรา
เฮ้ยอันนั้นเยอะอันนั้นเยอะ
เราอาจจะต้องข้ามไปดูตอนขากลับแล้วเพราะว่าเราต้องข้ามไปฝั่งนั้นอยู่แล้ว
ใช่ อ๋อใช่
คือไหนคลัช
เดินข้ามข้างหน้านี่ไง
เดี๋ยวเราเราข้ามข้ามตรงทางม้าลายแล้วกัน นี่ผู้ร่วมชะตากรรมอีกหนึ่งคน
ไฮ
<laughs>
ที่เซเว่นไซส์เนี่ยน่าจะมีห้องน้ำอ๋อ
ไฮเลยไฮไปก่อน
เราเมมไว้เมมไว้
เราก็จะไปดูกันนะครับ อันนี้คือเป็นทางเขาเรียกว่าอะไรทางเข้าแล้วกันเนาะ Gateway to เดนเดนทาวน์นะครับ แล้วข้างในซอยก็ค่อนข้างมีการเยอะมากเลย โอ้ยาวมาถึงตรงนี้เลยนะครับ อ๋อแสดงว่าเมื่อวานที่เราไปมันค่อนข้างไม่ได้เยอะมาก
คือเมื่อวานเราลัดเข้าซอยไป
เมื่อวานเรามาตอนดึกแล้วเราก็เลยแบบมาแบบ
เออ
survey ไว้ก่อน แต่จริงๆแล้วพอตอนเช้าปุ๊บมันจะมี
โคตรเยอะ
มีรถ
โคตรเยอะ นี่เริ่มจากตรงนี้เลยก็ได้ ตรงนี้ก็มีข้างหลังก็มี ถึงตรงนู้นเลย วันนี้แดดแรงมากประมาณ สิบเก้าองศา
พี่แอมอยากทำลายอนาคตคนคนหนึ่ง
ทำไมอ่ะ
พี่กระโดดไปขวางรถเลย
พี่ว่าพี่ว่าน่าจะตายก่อน
เราจะไปเกิดต่างโลกกัน
แต่นั่นแหละแต่ไอ้คนคนที่ชนพี่นี่คือเรียบร้อยเลยนะ หมดอนาคตเลยนะ
คือเลยเหรอ
อืม
จะบอกว่ารถบ้านนี้เขาเบรกกันดีนะมากันแรงแรงเบรกกึกเบรกกึก
ใช่ วืดเดียวเบรกกึกเบรกกึกอะ
เบรกกึกเบรกกึก
แต่บ้านเราไม่เบรกนะ ชนเป็นชนนะ
ใช่
นี่ครับ วัดกันวัดกันที่ตำรวจ
วัดใจ วัดใจ
อุ้ยน้องชิบะนะครับ ที่นี่มีกันเยอะมาก
แล้วมันค่อนข้างเชื่องเลยนะไม่ค่อย
เออเออมันไม่ค่อยเห่ามันอาจจะถูกเลี้ยงมาอย่างเป็นอย่างดี <laughs> คุณลุงบอกอยากได้ใช่ไหม
หมาฉันเหรอ
โอเคเราจะไป เปิดกันตั้งแต่ปากซอยเลย
อันน่ะ
เนี่ยครับ
เออคาเฟ่
เอ้ยกู อ๋อโอ้ยผีสิงไหมไหนไหน
เหมือนในเนมทาวอยู่ข้างหลังเราปะ
ใช่ อันนี้มันแบบทางเข้า
อันนี้เมนอันนี้เมนสตรีท
อันนี้อาจจะเป็นร้านเทา
ตลาดคิดแลนด์
คิดแลนด์คิดนี่แลนด์
ตลาด
คิดแลนด์ครับ ตลาดเด็กหนวด ห้ามปั่นจักรยานเข้าไปนะครับเขาบอกว่าห้ามปั่นจักรยานเข้าไป
อามา
ข้างในก็จะเป็นร้านการ์ดต่างๆ
โปเกมอน
ไม่รู้เขาให้ถ่ายเปล่าแต่ถ่ายไปก่อน <laughs> นี่ครับก็จะมีหลายอย่างนะ ไม่ว่าจะเป็นโปเกมอนการ์ดนะครับ
โปเกมอน
เขาน่าจะไม่ให้ถ่ายนะครับเดี๋ยวยังไงเราปิดตรงนี้ก่อนนะครับ ออกมาแล้วนะครับกับร้านนี้พูดเลยว่าของข้างในโหดมากรวมทั้งของข้างในร้านนี้ทำ tax free ได้ก็คือโดยปกติแล้วครับราคาการ์ดหรือราคาขายที่ในญี่ปุ่นเนี่ยมันจะมีราคาสองแบบก็คือราคาแรกคือราคาที่ยังไม่รวม tax กับราคาวงเล็บเล็กๆเลยคือราคาที่บวก tax เข้าไปแล้วซึ่งร้านเนี้ยแปลกมากเพราะปกติร้านการ์ดทั่วไปจะไม่มี tax free แต่ว่าที่นี้สามารถทำ tax free คือไม่เสียภาษีของประเทศได้นะค่อนข้างที่จะโหดมากเลยอันนี้เราซูมให้ดูนะครับนี่คือเราจะเดินทางไปร้านถัดไปนะว่าต่อไปจะมีอะไรให้เราตื่นเต้นได้อีกนะแต่ว่าอาจจะไม่ได้ถ่ายในร้านได้เหมือน
อึ้งเหมือนกัน
เมื่อกี้แต่เมื่อกี้ก็หายไปแป๊บนึงกลัวเขาจับเพราะปกติแล้วเขาจะไม่ยอมให้ถ่ายหรืออะไรแบบในร้านเลยเพราะว่าคนญี่ปุ่นอ่ะค่อนข้างเป็นแบบ privacy นะสังคม privacy นิดนึงเขาจะค่อนข้างเป็น individualism นะครับ
อันต้าอันต้ามันรีมามันก็เข้าไอ้พี่แต่คิวเซ็ตไม่เหมือนแน่นอน
อันนี้เราก็จะตามไป
รุ่นเดียวแน่นอน
สถานีถัดไป
ก็เลยต้องลดเกรดไว้ไว้เอาที่ไปก็พอ
เอ๊ะ เราต้องเลี้ยวตรงไหนนะตรงนี้ปะ
เฮ้ยเฮ้ยเมื่อวานแล้วมันเป็นร้านแปดบวกไม่เหรอ
สิบแปดบวกมันแบบเป็นแค่หนึ่งในนั้นมั้ยลองไปไหมเพราะซอยของเขามาอยู่ข้างในโอเคอันนี้จะเป็นร้านกาชา
ใช่ไหม เออ
ตาโดนไปเท่าไหร่
มึนเลยครับตอนนี้มึนเลย
ได้โดนไป
จะเหลือหน้ามึนเลยตอนนี้
เออหน้ามึน
ก็ลืมหลายอย่างเลยนะ
จริงเหรอหมายถึง
เออ
อันนี้ก็จะเป็นตู้กาชาปองนะค่อนข้างเยอะเลย
ถ้าแบบตอนเราเรียกเขามาเข้าใจว่ามันมันเหมือนกดดันอ่ะ
ครับ ใช่เรานึกไม่ออกเหมือนกัน
เออ ใช่พอพอนึกไม่ออกเขายืนรอนานกดดันจ่ายตังค์เลยแล้วกัน
ขาดไปหลายใบเลยเมื่อกี้
อ๋อเหรอ
อันนี้ก็น่าจะเป็นร้านการ์ดอ่าอันนี้ก็การ์ดครั้งที่แล้วที่มาจะไม่เจอร้านนี้นะครับ
ไม่งั้นถ้า
พี่ผมไม่
อ่ามันเปิดมันเปิด
ไว
นี่อีกหนึ่งจุดนะครับเราไปสำรวจกันดีกว่าอันนี้ยังไม่เข้าซอยเย็นๆเลยนะแต่อันนี้เหมือนจะเป็นการ์ด
อันนี้เหมือนโปเกมอน
โปเกมอนนะโอ
มอน ซีจี
เค
อ่า
อันนี้จะเน้นไปที่โปเกมอนนะครับใครหิวก็แถวนี้ก็มีของกิน
โอ้อาหารจานอาหารจานด่วนเต็มเลย
ไม่ตายแน่นอนแต่ อาหารใช่แล้วหรือถ้าแบบ
กินกันตายอ่ะ
จริงๆก็คือเข้ามาก็ไม่ต้องหิวแล้วก็คือ
ใช่ อิ่มแล้ว
อิ่มแล้ว
นี่ไงพี่มอสเนี่ยมันทะลุเนี่ย
ใช่อ๋อตอนนี้น่าจะทั้งซอย
ใช่
เหมือนที่พี่ดูในในแมปอะด้านในที่เรายังเดินไปไม่ถึงมีอีกเยอะเลย
อ่าอ๋อเนี่ยพี่มามูได้มูก่อนได้นะ
อืม อ่ะเอ้ยนี่ไงมูก่อนเปิดบล็อก
มูก่อนได้นะ
นี่ครับใครที่มาคือมูก่อนนะเราค่อยเปิดบล็อก
มูกระทะ
ความเก่งก็คือตามจำนวนเยนที่ที่
ที่เสียไป
บริจาคบริจาคยิ่งเยอะดวงยิ่งเยอะ
ใช่จริงเหรอวะ
จริงใช่เหรอวะอันนี้ก็จะเป็นซอยที่เป้าหมายหลักเรานะครับ
ไม่รู้ได้ไง เราเข้าลึกเลยไหม
กลางวันเขาก็ยังมายืนกันนะกลางคืนยืนเยอะกว่านะครับนี่ไงกลางวันเขาก็ยืนเข้าเมดคาเฟ่กันนี่ก็จะมีชุดน้องๆแต่งชุดมายืน
ไหนอ่ะ
มีแม่แม่ชีอันนี้แม่ชีคาเฟ่
เนี่ยทั้งแถบเนี่ย
เหรอคืออะไรไม่ใช่
แม่ชี
ครับ
อ๋อนาซูเมชีนักบวช
อ๋อชุดแดงน่ารักนะ
น่ารัก
ชุดแดงน่ารักนะชุดแดงนู้น โอเคอันนี้คือจะเป็นซอย ร้านการ์ดรัวๆนะแล้วนี่ครับ ครับ ก็จะมีเยอะเลย นี่คนพวกคน พลุกพล่านนะครับผม นี่ก็จะเป็น ร้าน figure นะครับผมสาวก figure ตามตามมาตามก็ได้นะครับอันนี้ก็คือเป็นในซอยเดนเดนทาวน์นะเขาเรียกซอยเดนเดนทาวน์นะป่ะเนาะโอเค
ใช่
Family Mart มีนะเผื่อหิวระหว่างทางอันนี้ก็น้องน้อง
<laughs>
maid นิดนึง ก็
แบบออกแบบมาให้กาสิงอะ
กาสิงคือแบบไม่ต้องไปไหนละอยู่ที่นี่อย่างเดียว ใครเหนื่อยก็แวะน้อง maid ได้เนาะ
เออแวะไปอุดหนุนน้อง
เออ ได้
ใช้คำว่าอุดหนุนอย่างนั้นเลย เนี่ยแพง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 กว่าการ์ดเยอะเลย
อุดหนุนไม่ดูแปลกๆคือใครเหนื่อยไปอุดหนุนน้องดังได้ก็คือแปลกๆแล้ว
แพงแพงกว่าการ์ดเยอะเลย
ประโยคแปลก
ไม่ได้อุดหนุนแบบว่าซื้อขนมซื้อน้ำไง
อ่า
ๆนี่ครับ ร้านก็จะเริ่มมีเยอะแล้วอันนี้ก็คือ feel สุ่มนะ feel สุ่ม
อุ้ยชุดน่ารัก
feel สุ่ม feel สุ่ม อ่า เมื่อก่อนมันจะเป็นร้านเครปนะครับตอนนี้เป็นร้านไก่ทอดเฉยเลย อ่าเมื่อก่อนประมาณสิบปีที่แล้วมันจะเป็นร้านเครปแถวนี้กับไอติมเราก็มากินกันได้ อ่า อันนี้ก็จะเป็น Hobby Station นะครับอีกหนึ่งร้านการ์ดเช่นกัน นะ เนี่ย โอเค ทั้งหมดนี้ก็คือเป็นร้านการ์ดทั้งแถบเลยนะ
การร้านการเยอะมาก
โอเค เราจะไล่ตั้งแต่ข้างหน้าเลยแล้วกันแล้วค่อยไล่กลับมา อุปกรณ์ของเล่นอะไรต่างๆนะเหมือนที่เหมือนอากิบะเลยนะครับแต่ว่ามาอยู่ที่โอซาก้าแทน หนึ่งเมือง ฟูคอมครับผมจะแวะกันที่ฟูคอม ก็ประมาณนี้นะสำหรับร้านการ์ดเยอะมากเราก็ต้องมุ่งเข้าไปเลย
ใช่
แต่ว่าอันนี้เขาไม่น่าจะให้ถ่ายเนาะ ไว้เจอกันนะครับ
เอาจริงรุ่นนี้ผมก็พอแล้วเนี่ยเนี่ย
อันนี้เราจะ แอบให้ถ่ายดูคร่าวๆนะครับ
เนี่ยรุ่นเนี้ยพอแล้ว
แสบตามากๆ
อืมสี่พันกว่าได้กล้าหยิบมาเล่น
เขาให้ถ่ายมันมันอยู่ทรงไม่น่านะ
ไม่เป็นไรถ่ายไปแล้วพี่
แต่เราแอบ นี่นะครับแบบ
อันนี้ไม่เรียกว่าแอบนะ
อันนี้เขาเรียกว่าต่อหน้าต่อตาแล้วก็จะมี product พิเศษต่างๆนะครับผมเยอะมากๆมาย
โอ้ย
อันนี้ก็เป็น product พิเศษนะครับ
damage แน่เลยอ๋อตัวนี้คือ damage อ๋อดีดี damage แน่เลย
อันนี้คือร้านแรก
อ๋อมันเกี่ยวเออขอบมันเยือนเห็นไหม
แล้วก็จะมีโซนเล่นการ์ดนะ แข่งการ์ดต่างๆน่าจะถ่ายได้ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวยังไงเราตัดให้ร้านที่สองนะครับ นี่ร้านนี้เลย โอเค หลังจากที่เราเข้าร้านนี้เสร็จนะครับ ฝั่งตรงข้ามเลย ก็จะมีอีกร้านหนึ่งนะครับ ร้านนี้นะฮะแล้วก็จะมีอีกหลายร้านเลยนะ ถ้าใครโอซาก้าก็อย่าลืมมานะครับ อันนี้เราก็จะ มาให้ดูคร่าวๆนะค่อนข้างมีหลายแบบเลยไม่ว่าจะเป็น การ์ดต่างๆนะแล้วก็จะมีราคารับซื้อกันอย่างชัดเจนนะครับผม นี่ นี่อันนี้คือแผนกยืนรอ นะแล้วก็จะมีอีกเยอะแยะ มากมายนะครับแล้วเรามาถึงหน้าร้านแล้วนะครับ ไม่ใช่ในร้านหน้าร้านดินอกร้าน เรามาดูความตาย ของสมาชิกการสุ่ม สุ่มในสุ่ม ก็ปกติเราซื้อบล็อกก็ต้องสุ่มแล้ว อันนี้เราจะมาสุ่มอีกทีนะครับ ว่าจะได้อะไรบ้าง เหมือนร้านนี้เขาไม่ค่อยเขาเหมือนร้านนี้เหมือนเขาถ่ายให้ถ่ายได้หมดเลยมั้งเขาไม่ได้ว่าเลยปะ แต่คนอื่นไม่ทำ แต่เราทำ นะครับสภาพในร้านการนะครับ นี่เราจะมาสุ่มตรงนี้กัน
ร้อยเยน
พี่หมูสุ่มไหม
สุ่มครับให้น้องหมูสุ่ม
โอเค
เราจะให้เราจะเปิดพร้อมกันนะอ่ะถือไว้ ครั้งละห้าร้อยเยนนะห้าร้อยเยนถ้าค่าเงินปกติก็จุดสองสี่สองสามแล้วก็ว่ากันไปแล้วแต่คนที่จะแลกมานะครับ ตีคร่าวๆก็ ร้อยเยนสองร้อยยี่สิบบาท ไอ้พันเยนสองร้อยยี่สิบบาท อันนี้ก็ได้ครั้งละร้อยกว่าบาทนะครับ นี่ใส่เหรียญตรงนี้ อย่าเพิ่งเปิดนะอย่าเพิ่งเปิดนะเออ
อ่าใส่ตรงนี้เหรอคะ
เราใส่ตรงนี้หยอดเหรียญเข้าไปเลย
โอเค ชื่อแล้วเรากดตรงไหนคะ
เรากดข้างบนสุดตรงไหนก็ได้
ปุ่มไหนก็ได้
อันนี้เหรอ
อืม
พี่หมูอยากได้ใบไหน
แล้วได้ใบกลาง
นี่เลย
มันเป็นกับดักแน่
เออ คือของดีอยู่ข้างๆลงมาแล้วนะครับตรงนี้
แล้วก็หมุนเหรอ มันลงมาแล้วเหรอ
คือตรงนี้เราก็หยิบ เป็นกล่องมันกล่องกระดาษเหมือนกระดาษทิชชู่บ้านเราอ่ะ
เฮ้ยมันกล่องทิชชู่สองบาทเลยอะ
ใช่ไหมเราไปเปิดข้างหน้าไหม
ๆไป
โอเค เราไปเอาข้างหน้ากัน
เอ้ยเดี๋ยวเราเปิดเราทิ้งตรงนี้ดีกว่า
อ๋อเออว่ะเราเปิดตรงนี้ตรงนี้ก่อนเรายืนตรงนี้ก็ได้
ใช่
โอเคครับ เรามาเปิดตรงนี้กันนะครับตรงนี้ ไม่รู้หน้าตาเป็นแบบไหน อันนี้คือห้าร้อยเยน ประมาณ ร้อย ร้อยสิบบาทร้อยสี่สิบบาท
มา
นะร้อยสี่สิบบาทเราได้บ้าง
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามฮึบ
สวย
อ้าว
ต้องดันออกมา
<laughs> เอาไปหนึ่งฮา
เอาอย่างฮา
เฮ้ย
เฮ้ย
รุ่นอะไรป๋า
คิว ซี ซี ยู นะครับอันนี้
คิวซีซี ยูโอ้
ครับโอ้อันนี้คือ
แตกแตกยับเลยครับ
แตกยับฟึบ
ชาร์ป
โอ้โหนี่ก็แตกนะครับหงายขึ้นมาครับ
ชึบ
อือหือ
เฮ้ยหัวแตกกว่า
อือหือสภาพนะครับสภาพ
สภาพ
สภาพสภาพ
ก็จบกันแล้วนะครับกับ คลิปคร่าวๆของร้านการ์ดโอซาก้านะ จริงๆอ่ะถ่ายมาจริงๆมันมีเยอะกว่านี้นะร้าน แต่ว่าคร่าวๆอ่ะถ้าสมมติมี คนอื่นไปอ่ะสมมติว่ามี เพื่อนๆไปนะครับ ก็สามารถเดินได้ประมาณนี้ คือมันจะอยู่ตรงซอยซอยเดียวเลยของเดนเนทาวแต่ว่าจะยาวหน่อยเนาะ แล้วก็มันจะไม่ได้มีร้านซอกแซก ตรงอื่นแบบเหมือนที่อากิบะนะ อากิบะมันจะค่อนข้างแบบมีอยู่บนตึกบ้าง แอบอยู่ในซอยบ้าง แต่ส่วนของโอซาก้าเนี่ยตรงเดนเนทาวเนี่ยมันจะเป็นเส้นตรงนะ แล้วก็อยู่ในบล็อกบล็อกเดียวสี่เหลี่ยมนะครับ เดินวนๆก็อาจจะครบเหมือนกันนะครับผมสำหรับใครที่เคยไปมาแล้ว หรือกำลังจะไปหรือยังไงมาแชร์ข้อมูลในคอมเมนต์ได้นะครับเผื่อผมจะคาดจุดตรงไหนไป หรืออาจจะมีร้านเด็ดตรงไหนที่เป็นซ่อนอยู่เป็น hidden gem นะครับผมก็สามารถมาแนะนำกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ ลากันไปก่อนนะครับสำหรับคลิปหน้าจะยังไงเราจะมา เปิดบล็อกกันต่อนะครับ แล้วก็จะมีบล็อกที่ได้มาจาก โอซาก้าด้วยอ่าเป็นบล็อกพิเศษที่เป็นจริงๆคนอื่นเขาเปิดไปหมดแล้วแหละแต่ยังไงก็ เราจะมาเปิดกันบล็อกหน้านะครับในส่วนของบล็อก premium pack ที่เป็นงานอีเวนต์นะครับผมเราซื้อกลับมาด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ไปละบ๊ายบาย